สำหรับเรื่องแรกเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบการวิ่งกันก่อนแล้วกันครับว่าใครจะวิ่งเร็วที่สุดครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบแบบ frame rate ต่อ frame rate เลยนะฮะ อันนี้ไม่มีใครโกงกันแน่นอนนะ อันนี้ผมไปเช็คมาแล้วครับ ตอนนี้เข้าเส้นชัยแล้วปุ๊บ หลายคนอาจจะดูไม่ทันครับ ผมก็เหมือนกันครับ เราอาจจะต้องดูภาพช้านะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวเทเวอร์ <laughs> ดูเหมือนว่าเทเวอร์จะไม่ยอมแพ้นะ เอาเดี๋ยวไมเคิลก็ไปกับเขาด้วย และนี่ก็คือภาพช้าตอนที่เข้าเส้นชัยครับ แฟรงกินเป็นอันดับที่1ครับ ตามมาด้วยไมเคิล และคนที่วิ่งช้าที่สุดกลับเป็นเทเวอร์เฉยเลยนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับที่แตกต่างกันก็คือท่าวิ่งนะ ก็คือเทเวอร์จะวิ่งแปลกกว่าเพื่อนทั้ง2คนนะ ก็คือไมเคิลกับแฟรงกินวิ่งคล้ายกันเป๊ะเลยนะ ส่วนเทเวอร์จะวิ่งแปลกกว่าเพื่อนนะ ส่วนการวิ่งของเทเวอร์นะฮะจะเป็นการเดินออกมาก้าวหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยวิ่งอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง3ตัวละครที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ แข่งวิ่งบนบกแล้วเดี๋ยวมาวิ่งบนน้ำดูนะ มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ การวิ่งบนน้ำก็สังเกตได้เลยครับว่าเทเวอร์จะวิ่งแปลกกว่าเพื่อนนิดนึงนะ อันนี้อาจจะต้อง slow slow ดูนะฮะ แต่ถ้าว่าตอนนี้เข้าเส้นชัยแล้วผมก็ดูไม่ทันเหมือนทุกคนแหละนะฮะ ก็มาดูภาพช้ากันเลยครับ แฟรงกินยังเป็นที่1อยู่นะฮะ แต่สิ่งที่แปลกไปครับก็คือเทเวอร์เข้าเป็นอันดับที่2เฉยเลยครับ ทีนี้ถ้าลงน้ำนะฮะ ก็คือไมเคิลจะเป็นฝ่ายที่วิ่งช้าที่สุดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างอีกข้อแตกต่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะฮะ เรื่องต่อไปครับก็คือการว่ายน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครจะว่ายน้ำได้เร็วที่สุดครับ อันนี้ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ก็คือการว่ายน้ำหรือว่าการวิ่งต่างๆนะ ก็คือผมเช็ค frame rate มาแล้วนะ ก็คือการก้าวเท้าลงน้ำหรือว่าการก้าวเท้านะฮะ จะเท่ากันหมดเลยนะฮะ อันนี้ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบแน่นอนครับแน่ผมดูไม่ทันต้องดูภาพช้านะฮะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับท่านก็คือไมเคิลเข้าเป็นอันดับ1นะฮะ ส่วนเทเวอร์อันดับ2 และก็แฟรงกินกลายเป็นอันดับ3เฉยเลยครับสำหรับการว่ายน้ำนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า3ตัวละครตอนที่ยืนนิ่งๆนะฮะเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่การมองข้างนะ ก็คือมองข้างแบบพร้อมกันเลยนะฮะ พอเวลาต่อมาครับไมเคิลจับหน้านะเมื่อกี้นะ แล้วก็แฟรงกินยืดแขน แล้วก็เทเวอร์เกาตานะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ย ตอนนี้ไมเคิลบิดคอนะฮะนิดนึงนะ ก็มีความแตกต่างนะ ตอนที่ยืนนิ่งๆนะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการสุ่มนะเนาะ แต่ว่าบางตัวละครนะฮะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้แฟรงกินจับคางนิดนึงด้วยนะฮะ นี่ทางเทเวอร์กลัวเสียเปรียบนะ จับคางด้วยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าไมเคิลไม่จับคางนะ แล้วก็มองไปด้านซ้ายด้านขวานะ ก็เป็น emulator ที่ซ้ำนะฮะ ไม่ใช่สิการ emulation ต่างๆนะที่ซ้ำนะ ตอนนี้ทางแฟรงกิน จับหัวแล้วก็ถูมือด้วย ทางเทเวอร์ก็เกาตานะฮะแต่ว่าก็เป็นอันเก่านะที่ซ้ำกันนะฮะ นี่มาดูนะฮะว่าจะมีอะไรใหม่หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าแฟรงกินนะฮะ แกจะขยับเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ เอานี่ไง เอาอีกแล้ว ยืดขานะฮะ เช็คดูนะฮะว่าในรอยเท้านะไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่านะฮะ เราก็จะมาเช็คกันประมาณสัก2นาทีนี่แหละนะ ตอนนี้ก็เหลือ ประมาณสัก30วิแล้วนะฮะ นี่ทาง เอานี่ไง ทางเทเวอร์นะฮะ ยักไหล่นิดนึงนะฮะ มาดูกันว่าทาง ไมเคิลแกจะทำอะไรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ <laughs> ดูเหมือนว่าคนอื่นเขาจะทำไปเยอะแล้ว เอานี่ไง ดูเวลาดูนาฬิกาด้วยนะฮะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ ผมคิดว่านะ นี่ทางเทเวอร์ก็มาเกาตานะ ส่วนแฟรงกินก็หันซ้ายหันขวานะ ซึ่งเป็นการ เป็นท่าทางที่ซ้ำนั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับการทดสอบต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่าตัวละครตัวไหนจะกระดูกแข็งที่สุดครับ เราจะกระโดดไม่สูงเท่าไหร่นะ เพราะว่าจะได้ดูขีดเลือดแบบชัดๆเลยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากระโดดแบบสูงๆแบบนั้นเลยนะฮะ ผมคิดว่าตกลงมาก็น่าจะไม่รอดทุกตัวละครนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันแล้วกันนะว่าเราโดดประมาณนี้จะเสียเลือดประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะ เดี๋ยวเราทดสอบกันที่แฟรงกินกันก่อนแล้วกันครับ ไปเลยแล้วกัน ปุ๊บก็ให้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ครึ่งหนึ่งแบบเป๊ะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตัวละครตัวต่อไปเลยแล้วกันครับ ก็คือลูกพี่ไมเคิลนั่นเองครับ เดี๋ยวมาลองกระโดดดูนะฮะก็โดดใกล้ๆกับทางแฟรงกินแล้วกันครับ ตรงนี้เลยป่ะ ลุยกันเลยครับ ฟึบเข้าให้ เอาเดี๋ยว
Jesus.
เฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าไมเคิลกระโดดลงมานะฮะ เสียเลือดไปแค่1ใน3เท่านั้นนะฮะ น้อยกว่าแฟรงกินนะฮะเนี่ยและตัวละครตัวสุดท้ายครับก็คือเทเวอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูเทเวอร์แล้วกันครับว่าถ้าตกลงไปแล้วเทเวอร์จะเจ็บหนักมากแค่ไหนนะฮะ มาดูเลย ฮึบเข้าให้ เอาเดี๋ยว เอ้ย เทเวอร์แข็งแกร่งกว่าเพื่อนนะเนี่ย ดูดิ เอ้ย เราไม่ต้องเทียบเลยนะฮะ เพราะว่าตัวละครที่ชนะนั้นก็คือเทเวอร์นะฮะ แล้วก็ตามด้วยไมเคิล แล้วก็แฟรงกินอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้ยดูดิทำหน้าตาด้วยนะฮะ <laughs> ผู้ชนะของเราก็คือเทเวอร์นั่นเองครับ สำหรับเรื่องต่อไปที่จะทดสอบครับก็คือการเดินลุยไฟนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่าใครจะต้านทานไฟได้ดีกว่ากันนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะ เริ่มที่แฟรงกินกันก่อนครับ ไปเลยครับ จังหวะนี้ เอ้ย โดนเขาให้ โอ้โห โดนไปประมาณสัก1ใน3นะฮะ นี่สำหรับแฟรงกินนะ มาต่อกันที่ไมเคิลครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าไมเคิลจะต้านทานไฟได้ดีแค่ไหนนะฮะ ลุยเลยแล้วกัน โอ้โห โดนเขาให้ โอ้โห เฮ้ยพอๆกับแฟรงกินว่ะ พอๆกันเลยนะฮะ และตัวละครตัวสุดท้ายครับที่จะมาลุยไฟให้ทุกคนได้ดูครับเดี๋ยวเราจะได้รู้แหละว่าใครจะแตกต่างที่สุดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเทเวอร์เลยแล้วกันครับเทเวอร์บอกเรื่องสบายเอ้ยเรื่องสบายมาก เอาแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมแคปให้ดูเลยแล้วกันครับรู้สึกว่า3ตัวละครนะฮะมันจะมีการเสียหายนะฮะที่โดนไฟนะเท่ากันหมดเลยนะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะค่าเท่ากันหมดเลยนะ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาทดสอบกันครับก็คือการกระโดดออกจากรถนะฮะตัวละครตัวไหนเหลือ HP มากที่สุดตัวละครตัวนั้นแหละเป็นฝ่ายชนะไปนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แฟรงกินกันก่อนละกันครับนี่ดูฟังเสียงรถนะฮะโคตรแรงอ่ะ1 2 3ไปเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันแบบว่าตอนที่มันเร็วที่สุดนะฮะก็คือเกือบจะสุดสนามบินเลยแหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าแฟรงกินจะต้านทานการกระโดดออกจากรถได้มากแค่ไหนนะตอนนี้ก็น่าจะเร็วแล้วนะกดเลยแล้วกันครับไม่รอแล้วโอ้โห เฮ้ยรู้สึกว่าแฟรงกิน แฟรงกินอยากกินชีสด้วยนะฮะ <laughs> และ HP ของแฟรงกินครับก็ลดมาประมาณสักครึ่งหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับเป็นตัวละครไมเคิลนั่นเองครับตอนนี้เป็นไมเคิลนะแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกนะอาจจะไม่เห็นหน้าไมเคิลนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยแล้วกันครับนี่ขอเบิ้ลเครื่องหน่อย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับนี่เดี๋ยวเรามาดูทางไมเคิลแล้วกันครับว่าต้านทานการกระโดดออกจากรถได้มากแค่ไหนนะฮะ อุ้ยรถคันนี้มันแรงจริงนะผมชอบมากเลยนะฮะ <laughs> อ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมก็พร้อมเหมือนกันไปครับนี่เลยโอ้โหโดนเขาให้อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยรู้สึกว่า ก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ เกือบจะเป๊ะเลยนะฮะเท่ากันกับแฟรงกินเลยนะไม่ต้องเทียบก็ได้นะผมว่านะ และในที่สุดครับก็ถึงตัวละครเทเวอร์กันเลยแล้วกันครับโอ้โหดูดิโคตรเท่ <laughs> จะเท่ไปไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูเทเวอร์แล้วกันครับว่าจะโหดมากแค่ไหนนะตอนที่กระโดดออกจากรถนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่แกจะโหดหรือเปล่านะฮะ ฟึบฟึบฟึบอ่ะตรงแล้วนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วลุยเลยแล้วกันนะครับ1 2 3กระโดดครับ นี่อุ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องเทียบก็ได้นะก็กะจากสายตานะฮะแล้วก็ลองถอดหมวกดูดิ เฮ้ยและทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะฮะตรงหน้าผากนะฮะแตกเหมือนกันทั้ง3ตัวละครเลยนะฮะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz เปรียบเทียบอะไรในเกม GTA V นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้นะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม